สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆครับสวัสดียามเย็นวันนี้นะฮะจัดให้ตามคำขอนะฮะพี่ๆขอกันมาว่านะครับเมื่อวานไม่ทันเลยนะครับสำหรับ EP พิเศษนะฮะ EP พิเศษนะครับเดี๋ยววันนี้มันจัดเด่นๆให้กับ EP พิเศษยามเย็นนะครับราคาหวานเจี๊ยบราคาเบานะครับจับต้องได้นะครับใครไวใครได้นะครับใครไวใครได้นะพี่น้องนะฮะวันนี้มีทั้งหมดนะฮะ 4-5 รุ่น นะครับก็มีมหาจักรพรรดินะครับพิมพ์ล้อสาริกานะครับนะพิมพ์สาริกาหลวงปู่มหาศิลานะครับแล้วก็ เจ้าสัวด้วยพระล้านนะครับและเจริญดีและก็ชนะจนนะครับมีแบ่งปันพี่น้องนะครับ 4-5 รุ่นนะครับนะมีทั้งหลวงปู่จือและหลวงปู่บุญมานะครับเดี๋ยวเรามานะฮะหลวงปู่บุญมาก่อนเลยแล้วกันพี่นะหากชอบถูกใจยังไงก็สามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรได้เลยนะครับสำหรับ EP อันนี้หวานเจี๊ยบนะครับหวานเจี๊ยบเหมือนเดิมนะครับ ใครถูกใจองค์ไหนนะปิดได้ปิดเลยนะพี่นะปิดได้ปิดเลยนะครับมาเดี๋ยวเรามาชม องค์แรกกันเลยนะครับ องค์ที่หนึ่งครับเปิดออกมาพี่โอ้โหองค์นี้เป็นเนื้อทองเหลืองซาตินคุยพื้นลงยาแดงโอ้โหนี่นะมีใบรายการมาให้เลย นะครับ รุ่นนี้มีใบรายการมาให้เลยนะครับนี่นะรายการนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดดูแป๊บนะครับ เลขคนเบอร์48พี่เอาไปพี่220 บาทนะครับ220 บาทพอพี่รายการที่1นะครับ รายการที่2พี่นะครับมาองค์แรกนะ220พี่นี่ครับหวานเจี๊ยบนะครับหวานเจี๊ยบนี่ใครไวใครได้นะพี่นะใครไวใครได้นะครับ นี่ฮะลงยาแดงแพงเสมอนะครับบอกไว้ก่อนนะครับรายการที่2เปิดออกมาฮะโอ้โหรายการนี้เนื้อทองเหลืองอุ้ยหน้ากากเงินแท้ด้วยนะครับไม่ใช่ชุบเงินด้วยนะครับ นี่ฮะเลข code number นะครับเลข code number พี่หมายเลข74ฮะนี่ฮะ โอ้โหนะต่อ9รอบนะเลข74พี่รายการนี้เอาไปฮะ220 บาทพอนะครับ220 บาทพอถ้าองค์ไหน220 บาทนะ2องค์พี่เอาไปเลยนะ400นะครับไม่ต้องมีเศษนะครับ ต่อมาครับรายการที่3นะครับ นะช่วยอุดหนุนหน่อยพี่นะครับ <laughs> เอาแบบ2องค์ไปเลยก็ได้นะครับ2องค์ไปเลยก็ดีนะครับต่อมาครับเป็นนวะโอ้โห นวะคุยพื้นลงยาส้มโอ้โหนวะมาเฉย นวะมาเฉยพี่เลข code number พี่41ครับโอ้ยนวะมาเฉยนวะลงยาส้มครับนี่ฮะ นวะลงยาส้มเอาไปพี่นะครับ300 บาทพอนวะนะ นวะเลยขอ300 บาทพอพี่นะครับต่อมารายการที่4ครับ นะครับนวะขอ300 บาทพอนะฮะ รายการที่4เปิดมาเป็นเนื้ออัปปากาซาตินคุยพื้นลงยาแดงครับโอ้โห นะเอาไป220นะครับ เอาไป220 บาทนะครับ เลขโค้ดเบอร์54นะครับเอาไป220 บาทนะครับ ต่อมาฮะรายการที่5โอ้ รายการที่5ครับ ปั๊บโอ้โห รายการที่5เป็นเนื้อมหาชนวนเนี่ย โอ้โหหน้ากากด้วย หน้ากากชุบน้ำทองด้วยพี่ นี่ฮะ เลขค้นเบอร์15นะครับเลขค้นเบอร์15พี่นะฮะ220 บาทพอนะครับรายการที่5นะครับ มาลุยต่อฮะองค์ที่6ครับพี่นะครับ โอ้โห องค์ที่6นะเนื้อทองแดงลมดำคุยพื้นนะฮะเลขค้นเบอร์74ครับนี่ รายการที่220 บาทครับพี่นะฮะ220 บาทนะฮะยกคู่แค่400พี่ นะครับต่อมาฮะรายการต่อไปพี่รายการที่8ครับ รายการที่8เป็นเนื้อสตะซาตินต่อโค้ด9รอบครับ นี่ฮะ เนื้อสตะซาตินต่อโค้ด9รอบพี่ เนี่ยเลข code number พี่78นะครับนี่เอาไปพี่220 บาทนะครับถ้าองค์เดียวจะยกคู่400 บาทนะครับ ราคาหวานๆพี่นะครับนะต่อมาครับรายการที่8ครับเปิดมาครับ รายการที่8เปิดออกมาเป็นเนื้ออัปปาก้าคุยพื้นโอ้โหลงยาชมพูด้วยลงยาชมพูให้โค้ดหมายเลข8พี่รายการนี้เอาไปพี่280 บาทนะครับรายการที่8 280 บาทเอ้ย280 บาทพี่นะครับ ต่อมาฮะมาเป็นรุ่นเจ้าสัวพันล้านครับ นะฮะมาเป็นรุ่นเจ้าสัวพันล้านครับ โอ้โห เจ้าสัวพันล้าน นะครับเปิดออกมาฮะเดี๋ยวผมเก็บกล่องนะ เปิดออกมาครับโอ้โหห่วงเชื่อมรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงซาตินนะฮะห่วงเชื่อม เลขค้นเบอร์30นี่ฮะต่อ9รอบนี่ เอาไปพี่200 บาทนี่ครับ ต่อมาฮะพี่ชายครับรายการถัดไปครับรายการที่10ครับ รายการที่10เปิดมาฮะ โอ้โห เนื้อนวะนะครับผิวกักนะครับตอกยันตะก้อรอบจัดสร้าง59เหรียญโอ้โหนำเลิกตอกเลขค้นเบอร์111พี่ นี่ฮะ โอ้โหนวะนะผิวโบราณนะครับ ตอกเลขค้นเบอร์111พี่รายการนี้เอาไปพี่300 บาทพอนวะโอ้โหท่วมเลยนะครับท่วมเลยใครเห็นนะใครเปิดก่อนได้ก่อนนะพี่ผมบอกเลยนะครับรายการที่10นะฮะ ต่อมาฮะรายการที่11ครับ นะครับชุดนี้ได้มาเมื่อคืนเมื่อวาน ได้มาเมื่อวานตอน บ่ายๆนะพี่นะส่งมาถึง เมื่อสักครู่นะฮะเมื่อถึงสักครู่ นะครับ ต่อมาฮะพี่ชายฮะรายการถัดไปครับ เป็นเนื้อชุบทองลงยาธงชาตินะครับเลขโค้ดเบอร์40นะครับรายการที่12นะ เนี่ยเอ้ยไม่ใช่10 9 10 11อ๋อ11นะพี่นี่ เอาไปพี่ชายนะครับเอาไปพี่นะครับ220 บาทนะโอ้โห หวานเจี๊ยบปิดราคานี่ครับใครไวใครได้นะผมบอกไว้ก่อนเลย นะฮะยกคู่400นะครับ ต่อมาครับพี่ชายฮะรายการถัดไปครับ รายการถัดไปครับรายการที่12โอ้โห12เป็นเนื้ออัลปาก้า นะซาตินลงยาลายเสือเลขคนเบอร์52นะฮะลายเสือพิ้วๆอย่างนี้พี่หาได้ที่ไหนนะครับ ลายเสือพิ้วๆแบบนี้หาได้ที่ไหนพี่เนื้ออัลปาก้า220 บาทครับนะฮะรายการนี้นะครับต่อมาพี่ชายครับรายการถัดไปฮะ รายการที่13ครับ โอ้โห รายการที่13เนื้ออัลปาก้าเลขคนเบอร์41นี่ครับ รายการที่พี่ไป220 บาทเหมือนกันนะ220 บาทเหมือนกันพี่นะใครไวใครได้นะพี่นะผมบอกเลยนะครับใครไวใครได้พี่รายการนี้ นะครับรายการที่13นะครับ ต่อมาฮะรายการที่14ครับ รายการที่4เป็นเนื้อชุบแบ็ค 2K นะฮะแบ็คเงินโอ้โห แบ็คเงิน 2K นะฮะ นี่ฮะ รายการที่14นะชุบแบ็ค 2K เลขโค้ดเบอร์หมายเลข5ตัวเดียวครับนี่ฮะเอาไปพี่250 บาทโอ้โห พลาหวานเจี๊ยบนะครับ นะใครไวใครได้นะเพราะน้องบอกแล้วนะใครไวใครได้นะพี่ นะฮะต่อมาพี่ชายฮะรายการถัดไปพี่รายการที่15รายการที่15พี่โอ้โห เลขคุณเบอร์222จัดสร้าง10 เหรียญในโลก นะฮะ ฝังพลอยนพเก้าพญานาค โอ้โห ยังสุดครับพี่ นะครับยังสุดนะฮะ รายการนี้เอาไปพี่ชาย นะครับรายการนี้รับไปฮะน้องขอที่350บาทพอ ขอที่350บาทพอพี่เอาบูชากันได้เลยนะครับ โอ้โหราคาหวานเจี๊ยบนะครับต่อมาครับรายการต่อไปพี่นะรายการที่16นะครับ รายการที่16เปิดมาพี่ โอ้โห นะฮะเหล็กน้ำพีตอก7รอบนะครับ เลขคนเบอร์หมายเลข5นะครับรายการนี้เหล็กน้ำพีนะเลขคนเบอร์หมายเลข5นะเอาไปที่220บาทนะครับนะ รายการที่16นะครับ มาเลยต่อครับรายการที่19ฮะ โอ้โห รายการ19พี่เนื้อตะปูสังขะวานอน โอ้โห หุ้มแผ่นทองคำนะฮะ 99.99 เซนนะครับ หุ้มแผ่นทองคำนะฮะ อันนี้นะตัดให้นะฮะ เอาละใครไวใครได้นะผมบอกเลย นะครับตะปูสังขะวานอนก็ไม่ต่างอะไรกันเนื้อนวะพี่ผมบอกเลย นะครับ โอ้โห เนียนกิฟ เลขค้นเบอร์51นะครับนะผมเปิดเท่านวะเลยนะครับเมื่อวานก็เปิดนวะไปนะฮะ400นะครับใครไวใครได้นะพี่ นะครับน้องถามว่าใครไวใครได้พี่นะเพราะนะฮะสมานฉันท์แล้วเนาะพี่เนาะใครไวใครได้นะครับ400บาทนะปิดได้ปิดมาพี่นะฮะ400บาทนะครับต่อมาฮะพี่ชายรายการที่20ฮะ โอ้โหรายการที่20เปิดเป็นเนื้อมหาชนวนหน้ากาก เต็มแผ่นสามกษัตริย์ครับโอ้โหนี่ฮะข้างหลังเป็นชนวนเลขคนเบอร์24ใช่ไหมนะรายการที่หน้ากากสามกษัตริย์เต็มแผ่นพี่นะครับเอาไปพี่250นะครับหวานเจี๊ยบนะครับหวานเจี๊ยบต่อมาฮะพี่ชายฮะรายการถัดไปครับรายการที่21นะฮะ รายการที่21เปิดมาพี่ โอ้โห21นะครับ รายการ21พี่เป็นงานสอดไส้ นี่ฮะเป็นงานสอดไส้เลขคนเบอร์56นะฮะอัปปาก้าสอดไส้เนื้อทองเหลืองผิวลุ้งพี่ นี่ฮะ เลขคนเบอร์56นี่สอดไส้เหมือนเหรียญ10 บาทนะพี่นะเหมือนเหรียญ10เลยนะครับเอาไป250บาทพอพี่สอดไส้นะครับโอ้โห ท่วมๆเลยพี่นะ ต่อมาฮะรายการที่22นะครับ รายการที่22นะครับเปิดกันนะฮะ โอ้โหรายการ22โคตรสวยพี่22โคตรสวยครับเลขค้นเบอร์38นะฮะเนื้อไทเทเนียมลายทองลายเงินพี่ โอ้โห สุดจัดนะฮะรายการนี้เอาไปพี่ชายนะครับ250 บาทพอนะครับต่อมาพี่ชายครับรายการ23นะฮะ รายการที่23พี่โอ้โหไม่หาชนวนนะห่วงเชื่อมรายการนี้เอาไปพี่200 บาทพอนะครับห่วงเชื่อมนะครับ200 บาทพอ นะรายการ23นะครับ ต่อมาฮะรายการที่24ครับ รายการ24ที่เปิดออกมาฮะ โอ้โหเนื้อชุบเงินลงยาไล่สี นะครับเลขค้นเบอร์นี่ฮะ43พี่ลงยาไล่สี อย่างนั้นเนื้อเงินนะ250 บาทพอพี่นี่ครับ ต่อมาฮะพี่ชายฮะรายการถัดไปพี่รายการที่25นะครับ รายการที่25นี่ครับ เปิดมาครับ โอ้โห25ครับ25รายการนี้เป็นเนื้อทองเหลืองผิวลุงม่วงโรยตะไบทอง นะฮะ ติดจีวร นะฮะพี่ๆถามว่าตะไบทองคืออะไรนะฮะวันนั้นผมเข้าไปดูอยู่ตะไบทองคือนะฮะเป็นทองคำแท่งนะครับแล้วก็เอาตะไบเนี่ยใส่ทองคำแท่งนะพี่มันจะโรยมาเป็นเศษๆนี่คือตะไบทองนี่คือมาจากทองนะพี่นะ เนี่ยฮะ พี่ดูหน้าดิ พี่ดูนี่ดูเนื้อดิเห็นไหมพี่ โอ้โหนะครับรายการนี้เอาไป250 บาทนะติดจีวรหลวงปู่ด้วยนะติดจีวรหลวงปู่ด้วยนะครับต่อมาฮะรายการ26นะ รายการที่6เนื้อชุบสามกษัตริย์พี่เลขค้นเบอร์20นี่ฮะโอ้โหลงยาแดง นะฮะสามกษัตริย์ลงยาแดงพี่นะเอาไป280 บาทพอนี่ฮะ280 บาทพอพี่ชายนะครับรายการนี้นะครับรายการ26นะครับ ต่อมาก็การ27ครับเป็นรุ่นเจริญดีนะครับ รายการ27นะครับเป็นรุ่นเจริญดี นี่ฮะ27เปิดมาครับ อุ้ย นะครับผมบอกแล้วว่าใครดูห้ามพลาด โอ้โหรายการนี้ เนื้อชุบทองนะครับเลขโค้ดเบอร์23นะครับ รุ่นเจริญดีฮะเลี่ยมกรอบพร้อมใช้งานเลยนี่ฮะรายการนี้นะพี่นะเอาไป350 บาท นะครับ350 บาทหาไม่ได้แล้วหาที่ไหนไม่ได้เลยพี่ นะครับ350 บาทพอพี่นะครับรายการนี้ได้โค้ดเบอร์23นะครับโอ้โห สุดจัดนะฮะสุดจัดนะฮะรายการที่27นะครับต่อมาครับรายการ28นะครับพี่ รายการ28พี่โอ้โห เลขโค้ดเบอร์หมายเลข4เนื้อสตะหรือเปล่าพี่หน้ากากเงินหรือเปล่า เนี่ยรายการนี้เอาไป200 บาทพอพี่นะครับ200 บาทพอนี่ฮะ สวยๆนะครับ ต่อมาฮะรายการต่อไปพี่ รายการที่29นะครับ รายการที่29พี่ เปิดมาฮะ โอ้โห แต่ละองค์แต่ละรายการครับ แต่ละองค์แต่ละรายการนะฮะ รายการนี้คุณเบอร์42ด้านหลังจานมือพี่โอ้โห โอ้โหวานก็ท่วมกันไปใหญ่วันนี้ท่วมอีกแน่นอนพี่ รายการนี้เป็นการนำเลิกนะครับ นี่ฮะด้านหลังจานมือนี่ฮะ โอ้โห รายการนี้350 บาทนะครับจานมือพี่ นะครับเอา นะครับใครมาใครไวใครได้นะครับ ต่อมาฮะรายการที่30โอ้โห รายการที่30มาเป็นเนื้อส้มนะฮะ เนี่ยเนื้อส้มทองเลยพี่ ติดจีวรปู่พี่ รายการที่8ในการบนเลยนะครับนะเลขโค้ดเบอร์อยู่ไหนพี่ เลขโค้ดเบอร์อย่างนี้อ๋อนี่เลขโค้ดเบอร์ครับ13เนี่ย นะเอาไปพี่200 บาทนะครับรายการนี้นะฮะ30นะครับต่อมารายการที่31นะฮะ โอ้โห รายการที่31เนี่ย รายการนี้เปิดมาเป็นงาช้างพี่เรียกโค้ดเบอร์14นะ น่าจะงาช้างงาไอ้พวก เรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่า กระดูกช้างอะไรที่อย่างนี้ นะฮะ นี่ฮะ นะครับเอาไป300พี่ใน EP นี้เอาไป300พอเพราะเรา EP พิเศษนะพี่เนาะอย่างที่แจ้งไว้นะฮะ นะฮะ ต่อมาการที่32นะ โอ้โห32เปิดมาครับ ชุบทองไม่ตัดปีกหรือเปล่าพี่นะฮะ นำเลิกนะฮะ เลข code number อยู่ไหนพี่ เลข code number ตัวปิดอีกแล้วนะครับ74ครับไม่ตัดปีกโอ้โหไม่ตัดปีกสวยมาก นะครับรายการนี้เอาไปพี่280 บาทพอนะครับ ต่อมาครับพี่ชายครับรายการที่33ครับรองสุดท้ายนะครับ โอ้โห33ห่อทิชชู่อีกแล้วพี่33ห่อทิชชู่อีกแล้ว สัตตะโอ้สัตตะหน้ากากเพชร รุ่นนี้เป็นรุ่นชนะจนนะพี่เลข code number 63ลงมาที่9นี่ครับรายการนี้250 บาทพี่นะฮะสัตตะหน้ากากเพชรพี่นะฮะต่อมาครับรายการสุดท้ายพี่รายการที่38นะฮะรุ่นชนะจนนะ หมดนะฮะหมดแล้วนะครับ EP นี้ซินเดินนั้นหมดแล้วพี่นะครับเดี๋ยวผมหาถ้ามีก็เดี๋ยวหามาให้นะ มาฮะรายการสุดท้ายพี่รายการที่30เอ้ย38นะ เปิดออกมาพี่เป็น2กษัตริย์เลข code number 72พี่นี่รายการนี้เอาไปพี่250 บาทนะครับ แล้วนี้วันนี้ก็หวานเจี๊ยบนะพี่นะชอบดูใจกันไหนก็สามารถทักเข้ามาได้นะฮะพี่ดีไลน์และเบอร์โทรได้เลยพี่วันนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ท่านที่ติดตามด้วยนะพี่นะขอบคุณมากนะครับ